สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กับตัวน้องใหม่นะคะ ตัว Toyota Vios ค่ะ คันนี้จะเป็นตัวเครื่อง 1.5e นะคะ ปี 2015 ค่ะ ตัวน้องจะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้รถเข้าใหม่ค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถติดต่อส้มโอเพชรยนต์นะคะ เบอร์ 080-374-2261 นะคะ เพชรยนต์จะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตอนนี้สต็อกนะคะ กลุ่มรถโตโยต้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Vios นะคะ Yaris หรือว่าจะเป็นตัว Altis ค่ะ กลุ่ม Fortuner ก็มีนะคะ กลุ่มรถตู้ รถครอบครัวมีเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลย ตอนนี้นะคะตัว 1.5e ปี 2015 จะเข้ามาใหม่ทั้งหมด 2 คันนะคะ จะมีเป็นสีเทาดำกับสีน้ำตาลนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นการอัปเดตตัวรถเข้าใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะราคานะคะเบาๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะนะคะ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสามารถผ่อน 0% นานสูงสุด 12 เดือนเลยนะคะ หรือว่านะคะหากว่าลูกค้าสนใจนะคะ ทางเรามีบริการค่ะ เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นนะคะถึงที่เลยนะคะ มาเริ่มตัวรถคันนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นตัวโฉมหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี 2015 ตัวกรอบไฟนะคะรถสภาพเดิมๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ อาจมีคราบเหลืองบ้างนะคะ แต่ทางเพชรยนต์เรานะคะ ขายเป็นรถปรับสภาพนะคะ ไม่ใช่รถสภาพเดิมนะคะ ตัวกรอบไฟนะคะจะทำการขัดนะคะให้ใสเลยนะคะ ส่วนตัวรถเป็นสีเทาดำเดิมจากโรงงานค่ะ กระจังหน้านะคะโครเมียมค่ะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าเงามากๆค่ะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4392 ค่ะ ทะเบียนสวยมากเลย ตัวรถนะคะทำการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวรถคันนี้ รถไม่มีร่องรอยเลยค่ะ สวยมากๆเลย ล้อนะคะ ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ อัลลอยเรียบร้อย แล้วก็ตัวยางนะคะ สภาพนะคะ ยังขับได้อีกหลายปีเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ตัวรถคันนี้ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าจะเป็นสีดำนะคะ ข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะ ก็คือระบายความร้อนได้ดีค่ะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ ตัวคอนโซลหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าจะได้เป็นคอนโซลหน้าสีดำนะคะ ภายในค่อนข้างหรูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านฝั่งคนขับบ้างนะคะ ภายในนะคะ ด้านคนขับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปี 15 แล้วก็กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัย3ก้านโตโยต้าค่ะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเล่น CD USB ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแอร์ปรับนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในยังใหม่อยู่เลยนะคะ รถปี 15 ค่ะ สภาพรถเดิมๆสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้แอร์แบ็ก2ใบนะคะ ด้านหน้า เพดานนะคะยังใหม่เลยนะคะ ไม่มีคราบไม่มีร่องรอยเลยนะคะ อย่างข้อดีนะคะของตัวรถกลุ่ม Vios ก็จะเป็นตัวเก๋งขนาดกลางนะคะ รูปทรงกระทัดรัดค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ แค่งวดละ 6,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวรถคันนี้ด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารก็พื้นที่กว้างขวางค่ะ ตัวกลุ่มรถ Toyota นะคะ อย่างตัวรถ 1.5 นะคะ E คันนี้ก็นับเป็นตัวกลุ่มรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันเช่นกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ด้านหลังไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สวยมากๆ ด้านหลังนะคะ คิ้วจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตัวตาโลโก้ยังอยู่ครบนะคะ สภาพรถสวยมากค่ะ แทบไม่มีร่องรอยเลยค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ ขนาดยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ตัวรถยังใหม่เลย รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ คันนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อส้มโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันค่ะ อาจจะมีร่องรอยในส่วนของการใช้งานนะคะ จะเป็นตัวคราบนะคะ เล็กน้อย แต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ ตัวเครื่อง VVTi ค่ะเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะทำการทำความสะอาดห้องเครื่องให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ อาจจะมีในส่วนของตัวคราบเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่คราบน้ำมันนะคะ ตามการใช้งานเลย ตัวตามอก.นะคะ ของโรงงานยังอยู่ค่ะ ตัวคานหน้าเดิมๆนะคะ คานหน้าเดิมนะคะ น็อตเดิมค่ะ ไม่มีถูกไขถูกถอดนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คยังเรียงกลมสวยค่ะ รถคันนี้ปี 15 นะคะ ในส่วนของตัวตาโตโยต้านะคะ ก็ยังอยู่นะคะ อาจจะมีตัวคราบนะคะ ตัวตานะคะยังอยู่ ตัวแบตทางเพชรยนต์เปลี่ยนเป็นแบตใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่ค่ะ ตัวรถนะคะ สภาพยังสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฝากระโปรงด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ทางเราจะทำการใส่ตัวแผ่นรองให้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสภาพที่รถเข้าใหม่นะคะเดิมๆเลยน็อตนะคะ ฝากระโปรงหลังก็ไม่มีถูกไขถูกถอดถูกเปลี่ยนนะคะ กระฝากระโปรงเดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆค่ะ ตัวนี้จะมีตัวเครื่องมือแม่แรงนะคะ ตัวยางอะไหล่นะคะยางสำรองให้ สภาพสวยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สนใจเป็นตัวรถ Toyota Vios นะคะ ปี 15 คันนี้นะคะ ตัวเครื่อง 1.5e ค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 330,000 นะคะ 9,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ การผ่อนต่องวดก็จะประมาณงวดละ 6,000 นิดๆนะคะ ประมาณนะคะ โดยประมาณ แล้วก็ตัวรถใหม่ประมาณ 180,000นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อส้มโอเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้ยังไม่มีเจ้าของจับจองนะคะ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะส้มโอนะคะ ฝากในส่วนของตัวช่องนะคะ YouTube ค่ะจะเป็นส้มโอนะคะรถสวยมือ2ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่อง TikTok นะคะส้มโอเพชรยนต์ค่ะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ติดตามนะคะ เพื่ออัปเดตตัวรถเข้าใหม่กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ